กาแฟที่ดีต้องมาจากต่างประเทศเท่านั้นเหรอ แล้วเมล็ดไทยล่ะ แพ้เขาจริงป่ะ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจกัน เริ่มที่เมล็ดเบนบ้านเรา เมล็ดกาแฟของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก กาแฟไทยส่วนใหญ่ปลูกบนภูเขาสูงแถบภาคเหนือของประเทศ อากาศเย็น ดินดี น้ำใส แถมคนปลูกใจดีอีกต่างหาก รสชาติจะออกแนวช็อกโกแลตถั่วๆนุ่มๆ หอม ละมุน เหมาะกับคนชอบกาแฟเข้ม แต่ไม่ขม เข้าใจง่าย แต่ไม่ธรรมดา แต่ถ้าใครคอกาแฟรักความแตกต่างเมล็ดนานาชาตินี่แหละโดน มาจากที่ไกลๆ เช่น เอธิโอเปีย โคลอมเบีย ปานามา และอีกมากมาย รสชาติเขาจะเปรี้ยว แบบผลไม้ เบอร์รี่ ดอกไม้ สดใส จนอยากจะร้อง ว้าว ที่ เอ็นแอลคอฟฟี่ เราใช้ทั้งสองแบบจ้า เมล็ดไทยดีๆ เราคัดเองกับมือ เมล็ดนานาชาติก็มีใน blend พิเศษบางตัว เพราะเรามองว่ากาแฟที่ดีไม่จำเป็นต้องข้ามโลก แต่ต้องข้ามใจคุณให้ได้ก็พอ